หัวข้อวันนี้นะครับ เราเกิดมาทำไม เราเกิดมาเพื่ออะไร คำถามนี้เป็นคำถามสำคัญของชีวิตมนุษย์เลยนะครับ ไม่ว่ามากหรือน้อย อย่างน้อยทุกคนในชีวิตหนึ่ง ต้องมีคำถามนี้เข้ามา แล้วแต่ละคนก็พยายามจะค้นหาว่ามันคืออะไรกันแน่ เท่าที่ผมลองเสิร์ชดูนะครับ ไม่ว่าจะในอินเทอร์เน็ตหรือว่าถามคนนั้นคนนี้ คำตอบที่เหมือนกันหมดก็คือ เรากำลังแสวงหาสิ่งที่เรียกว่า happiness หรือ ความสุขนั่นเอง แต่พอเจาะลึกเข้าไปครับว่าความสุขที่เราค้นหากันเนี่ยคืออะไรกลับไม่เหมือนกันครับ ไล่ตามช่วงอายุเลยนะครับ เด็กๆเนี่ยเขาก็แค่อยากจะเล่น อยากจะมีเพื่อน แต่พอโตขึ้นมาหน่อยนึงเป็นวัยเริ่มทำงาน สิ่งที่เขาคาดหวังความฝันของเขาก็คือ เขาฝัน อยากจะทำนู่นทำนี่ นี่คือสิ่งที่เขาอยากเป็น นะครับ หวังในสิ่งที่ฝัน ฝันแล้วพยายามไปให้ถึงสิ่งที่หวัง บางคนก็หวังอะไรครับ บางคนก็หวังอยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจของตนเอง บางคนก็อยากจะมีหน้าที่การงานที่ดี บางคนก็อยากจะเป็นโอ้โหเถ้าแก่น้อยร้อยล้าน นะครับ หรือบางคนก็อยากจะเป็นเหมือนมาร์คซักเกอร์เบิร์กเลยเนาะ Facebook นะครับ หนุ่มน้อยพันล้านดอลลาร์ คนก็หวังเป็นแบบนั้น น้องๆบางคนเนี่ยหวังเลยนะครับ อยากจะเป็นศิลปิน อยากเป็นนักดนตรี อยากเป็นนักแสดง อยากมีคน follow ทีหนึ่งเป็นล้านๆ ก็ถูกต้องครับ ถ้าน้องๆฝันแล้วน้องๆอยากจะเป็นเนาะ แล้วน้องตั้งใจจริงๆ ผมก็เชื่อมั่นครับว่าน้องจะไปถึงตรงนั้นได้ แต่ฝากไว้นิดนึงนะครับ มีพี่คนหนึ่งชื่อจิมแคร์รี ก็เป็น ดารานักแสดงที่โด่งดัง แล้วก็มีชื่อเสียงประสบความสำเร็จเยอะมาก ก็เขาแสดงหนังหลายๆเรื่องนะครับสำหรับน้องๆก็น่าจะเป็นเรื่องแบทแมน คนนี้เนี่ยเขาพูดไว้น่าสนใจครับ เขาบอกว่าผมหวังเป็นอย่างยิ่ง ว่าทุกๆคนเลยเนี่ย จะมีความร่ำรวยและมีชื่อเสียง และสามารถมีทุกสิ่งทุกอย่างตามที่เขาเคยฝันไว้ เพื่อท้ายที่สุดแล้วเขาจะได้รู้ว่า มันไม่ใช่คำตอบ ไม่น่าเชื่อนะครับ นี่คือ คนที่ได้ทุกอย่างแล้วตามที่ มนุษย์อยากจะได้ เสร็จแล้วเขาก็ตอบว่ามันไม่ใช่คำตอบ ถัดมานะครับ สูงวัยขึ้นมาก็คือวัยที่ทำงาน วัยนี้จะเป็นวัยที่มีประสบการณ์เยอะ บางคนเนี่ยถึงขั้นล้มละลายก่อน ก่อนที่จะกลับมาร่ำรวยและยิ่งใหญ่ ก่อนที่จะกลับมาแล้วมีชีวิตที่มั่นคง ก็ต้องนึกถึงคนนี้เลยครับ สตีฟ จ็อบส์เนาะ ถ้าพูดถึง iPhone iMac IBM นะครับ MacBook ทั้งหลายแหล่เนี่ยแหละคนนี้แหละเป็นเหมือนกับเป็น trademark เลยของสินค้าเหล่านี้ พอพูดถึงสตีฟ จ็อบส์ เขาก็บอกไว้น่าสนใจครับเขาบอกว่าอย่างนี้ เขาบอกว่าผมประสบความสำเร็จอย่างมากเลยในด้านธุรกิจ และกล่าวได้ว่าชีวิตของเขานะครับ เป็นตัวอย่างที่เด่นชัดในเรื่องของความสำเร็จจริงไหมครับ จริงทุกคนยอมรับ แต่นอกจากการทำงานแล้ว ผมก็ไม่ได้มีความสุขนักหรอก เพราะในที่สุด ความร่ำรวยกลายเป็นสิ่งเดียวที่ผมมี ในขณะนี้ผมกำลังนอนป่วยอยู่บนเตียง และพยายามระลึกถึงชีวิตของผมที่ผ่านมา ผมพบว่าความร่ำรวยและความภูมิใจ กลับไม่มีค่าอะไรเลยในช่วงสุดท้าย ของชีวิตที่ผมกำลังจะตาย ในความมืด ผมมองเห็นเพียงแสงสีเขียว และเสียงของเครื่องช่วยหายใจ ซึ่งทำให้ผมรู้ว่าความตายใกล้เข้ามาแล้ว การไม่ยอมหยุดสร้างความร่ำรวย จะทำให้ต้องมีชีวิตเหมือนอย่างที่ผมเป็น ไม่น่าเชื่อนะครับล้มแล้วลุก ประสบความสำเร็จทุกอย่างแต่ท้ายที่สุดแล้วเขาบอกว่าความร่ำรวยไม่มีค่าอะไรเลย หรือบางคนครับ เขาก็บอกว่า ผมโตมากเพียงพอแล้วผมไม่ได้มีชีวิตอยู่เพียงเพื่อตนเองอีกต่อไป แต่ผมมีชีวิตอยู่เพื่อครอบครัวก็ดูอย่าง หนังเรื่องนี้ใช่ไหมครับบางคนเคยดูเนาะ เขาบอกว่าดูหนังดูละครแล้วอย่าลืมย้อนดูตัวเอง หนังเรื่องนี้ครับ มันก็เหมือนกับชีวิตจริง ของครอบครัวหนึ่งในอดีตที่ผ่านมาร่ำรวยมีชื่อเสียงเป็นทั้งนักการเมืองมีทุกอย่างพร้อมที่จะเก็บเอาไว้ให้กับลูกหลานแล้วเป็นไงครับท้ายที่สุดตัวเองก็ตายอย่าง มีปริศนา นอกจากตายอย่างปริศนาแล้วไม่พอ ลูกหลานเองก็ฟ้องร้องกันกว่า50คดีมันเกิดอะไรขึ้นครับเขาทำทั้งชีวิตมาเพื่อจะมีให้ลูกหลานแต่ปรากฏว่าลูกหลานกลับกันเองเพราะหวังในมรดกในพระคริสตธรรมคัมภีร์บอกว่าความสุขใจที่แท้จริงไม่ได้อยู่ในโลกนี้ครับในพระธรรมลูกาบทที่19ข้อ1ถึง10ที่เราจะอ่านต่อไปนี้เป็นชีวิตของชายคนหนึ่ง ซึ่งประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานอย่างสูงแล้วก็มีฐานะมั่นคงอย่างมากแต่ท้ายที่สุด เขากลับค้นพบว่าสิ่งที่เขามีไม่มีค่าอะไรเลยเทียบเท่ากับการที่ได้รู้จักพระเยซูเดี๋ยวอ่านพระคัมภีร์ด้วยกันนะครับอยู่ในพระธรรมลูกาบทที่19ข้อ1ถึง10
ขณะที่พระเยซูเดินทางไปยังเมืองเยรูซาเล็ม ประชาชนมากมายมาพบพระองค์ ขอให้พระองค์บอกทางที่นำไปสู่ความรอดบาปและให้สอนเขาเรื่องแผ่นดินพระเจ้า
ชายคนนี้เป็นผู้เผยคำบอกกล่าวแท้จริง
เจ้านายข้าโปรดช่วยข้าด้วย
โอ้พระเจ้าช่วยเราด้วยสรรเสริญพระเจ้า
โปรดชี้ทางด้วยเถิดพระเจ้า
ในเมืองเยริโคมีคนเก็บภาษีชื่อศักเคียสอยากเห็นพระเยซูมากจนต้องปีนขึ้นต้นไม้เพราะเขาโตเตี้ยมาก
นั่นคนเก็บภาษีนี่
<laughs> รีบลงมาเถอะศักเคียส เพราะวันนี้เราจะพักในบ้านเจ้า
บ้านข้าเหรอ
คงไม่มีใครอยากพักบ้านเขานะ
ศักเคียสรู้จักพระเยซูได้อย่างไร
จงฟัง ข้าจะให้ ทรัพย์ครึ่งหนึ่งแก่คนจน ถ้าข้าโกงผู้หนึ่งผู้ใดข้าจะยอมคืนให้เขาเป็น4 เท่าเลย
<laughs> เหลือเชื่อเลยที่คนเก็บภาษีจะยอมคืนเงินเป็นไปไม่ได้หรอก
<laughs> วันนี้ความรอดมาถึงครอบครัวนี้แล้ว เพราะคนนี้เป็นผู้สืบเชื้อสายมาจากอับราฮัม บุตรมนุษย์ได้มาเพื่อช่วยผู้หลงหายให้รอด
ขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับคลิปที่เราได้ดูกันไป จะขอเจาะในรายละเอียดนิดนึงนะครับ ในพระธรรมลูกาบทที่ 19 นี้ เป็นเรื่องของพระเยซูกับชายคนหนึ่งที่ชื่อศักเคียส เมื่อพระเยซูเสด็จเข้าเมืองเยริโค และกำลังเสด็จผ่านไปตามทางนั้น มีชายคนหนึ่งที่ชื่อศักเคียส เขาเป็นนายด่านภาษีนี่คืออาชีพของเขา แล้วก็เขาเป็นคนมั่งมีแสดงว่าเขามั่งคั่งและร่ำรวย เขาพยายามจะดูว่าพระเยซูเป็นใครแต่เนื่องจากคนมากมองไม่เห็น เพราะว่าเขาเป็นคนเตี้ย เราเห็นลักษณะของเขาแล้วนะครับ เขาก็เลยต้องวิ่งไปข้างหน้าปีนต้นมะเดื่อเพื่อจะได้มีโอกาสเห็นพระองค์ เพราะว่าพระองค์กำลังเสด็จผ่านมาทางนั้น เมื่อพระเยซูเสด็จมาถึงพระเยซูก็แหงนพระพักตร์ แล้วก็เรียกชื่อเขา เขาก็ดีใจมากเลยเพราะว่าพระเยซูบอกว่าให้ลงมาเพราะว่าวันนี้พระองค์จะพักอยู่กับเขาที่บ้านเขาก็รีบลงมาด้วยความยินดีแต่แปลกนะครับ ทันทีที่ทุกคนเห็น เขาก็บ่นกันเลยว่าทำไมพระเยซูจะไปเข้าพักอยู่กับคนแบบนี้ เพราะฉะนั้นนอกจากเรารู้เขามีอาชีพอะไรเขาเป็นคนร่ำรวย สิ่งหนึ่งที่เราเห็นเลยก็คือคนส่วนมากไม่ชอบเขาครับ ถามว่าทำไมคนถึงไม่ชอบนายด่านเก็บภาษีซึ่งจริงๆการเป็นนายด่านเก็บภาษีมันก็ไม่ได้ผิดอะไรใช่ไหมครับ แต่ประเด็นคืออย่างนี้ครับ เนื่องจากประเทศอิสราเอลเนี่ยตกเป็นทาสตกเป็นเมืองขึ้นของชาติอื่นอยู่ เขาเป็นมาหมดเลยครับตั้งแต่ อัสซีเรีย มาจักรวรรดิ บาบิโลนเปอร์เซีย กรีกแล้วก็จักรวรรดิโรม จนถึงยุคพระเยซูเนี่ยคือจักรวรรดิโรม เพราะฉะนั้น คนยิวหรือประเทศอิสราเอลเนี่ยจึงตกเป็นทาส ตกเป็นเมืองขึ้นของประเทศที่เขามาปกครอง เพราะฉะนั้นการเก็บภาษีเนี่ยจึงเป็นการเก็บ ไปให้ ส่งส่วยให้กับจักรวรรดิโรมเพราะฉะนั้นคนเขาจึงไม่ค่อยชอบครับ ต้องเสียเงินแทนที่จะเอาเงินมาเพื่อจะเอามาช่วยเหลือตัวพวกเขากันเองกลับต้องไปส่งส่วยให้กับต่างชาติเพราะฉะนั้นคนก็จะไม่ค่อยชอบแล้ว และอีกเหตุผลหนึ่งที่คนไม่ชอบนายด่านเก็บภาษีเพราะว่า ตำแหน่งนี้เนี่ย ต้องเป็นคนยิวเท่านั้นเพราะมันจะเรียกเก็บกันเองได้ง่าย แล้ว เนื่องจากตำแหน่งนี้เนี่ยถ้าสังเกตดีๆนะครับเมืองเยริโคเนี่ย ถ้าใครเคยไปอิสราเอลจะเจอเลยว่ามันจะเป็นลักษณะคล้ายๆภูเขาสองด้านแล้วตรงกลางจะเป็นที่ราบ โอเคนะครับเพราะฉะนั้นคนยิวต้องเดินผ่านต่างชาติต้องเดินผ่านเพราะฉะนั้นนายด่านเก็บภาษีเนี่ยจะได้เยอะมากจากการเก็บค่าผ่านทาง เอาง่ายๆครับเนื่องจากตำแหน่งนี้เนี่ยเป็นตำแหน่งที่รวยแน่ๆเพราะฉะนั้นคนก็เลยอยากจะได้ตำแหน่งนี้ ทำยังไงล่ะถึงจะได้ตำแหน่งนี้ ก็ต้องซื้อตำแหน่งสิครับก็เหมือนการเมืองทั่วๆไปก็ต้องซื้อตำแหน่งเพื่อตัวเองจะได้เข้าไปพอเข้าไปเสร็จ ก็ต้องถอนทุนคืน อันนี้ก็เป็นตรรกะง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้น ใครจ่ายเท่าไหร่ ทางด้านจักรวรรดิโรมต้องการเท่าไหร่เขาก็จะ เรียกเก็บมากกว่าที่จักรวรรดิโรมต้องการแล้วกินส่วนต่าง เพราะฉะนั้นเนี่ยคนยิวจึงไม่ชอบนายด่านเก็บภาษีเลย ด้วยผลข้อแรกครับ เหมือนกับคนขายชาติและข้อที่2ก็คือ คุณเล่นคอร์รัปชันโกงกินและบังคับให้ผมต้องจ่ายเงินให้คุณเพราะฉะนั้นคนยิวเนี่ยเขาจะไม่ชอบนายด่านเก็บภาษีเป็นพิเศษเลยครับ จะขอเจาะลึกเข้าไปอีกนะครับ ศักเคียสเนี่ยเขาพยายามทำอะไร สิ่งที่เราเห็นคือเขาพยายาม มองหาเพื่อจะมองให้เห็นพระเยซู แต่เนื่องจากว่าเขาเป็นคนเตี้ยเขาก็เลยต้องพยายามหาวิธีเพื่อเขาจะได้เห็นพระเยซูให้ได้โดยการไปปีนต้นมะเดื่อ คุณว่าศักเคียสเคยเห็นพระเยซูมาก่อนไหมครับ เป็นไปได้สูงครับว่าเขาไม่เคยเห็นพระเยซูมาก่อน แต่อาจจะเป็นไปได้ว่าเนื่องจากพระเยซูเนี่ย ทรงเริ่มพันธกิจของพระเจ้าที่เมื่อพระชนมายุ30 พรรษา พระเยซูทำอะไรมั่งพระเยซูสั่งสอนครับ แล้วก็สั่งคำสั่งสอนของพระเยซูเนี่ยก็แตกต่างจาก ผู้นำศาสนาคนอื่นๆ มากมายเลย เพราะว่าผู้นำศาสนาคนอื่นๆเนี่ยพยายามที่จะเป็นลักษณะ สอนแล้วก็สั่งให้ทำนู่นทำนี่ แต่พระเยซูคริสต์เนี่ยจะสอนแตกต่าง พระเยซูไม่ได้สอนว่าสั่งให้ทำอะไรแต่พระเยซูเข้าถึงพระคำของพระองค์จริงๆว่าหมายถึงอะไร นะครับเพราะฉะนั้นคำสอนของพระเยซูจึงพิเศษกว่าแล้วก็มีความเข้าใจ ลึกยิ่งกว่าประชาชนก็ชอบและอีกอย่างก็คือคำสอนของพระเยซูเนี่ยเต็มด้วยสิทธิอำนาจเพราะว่าพระเยซูเป็นพระบุตรของพระเจ้า นั่นก็คือสิ่งที่ สอนของพระเยซูเนี่ยแตกต่างแล้วพระเยซูทำอะไรอีกพระเยซูก็ช่วยในการรักษาโรคช่วยเหลือผู้คนมากมายเพื่อให้ผู้คนเห็นนะครับว่าพระเยซูเป็นบุตรของพระเจ้าพระองค์จึงสามารถทำการอัศจรรย์ได้หลายๆอย่าง เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงครับพระเยซูเนี่ยณนาทีนั้นตอนที่ศักเคียสไปเจอเนี่ยพระเยซูเหมือนซูเปอร์สตาร์ครับ นะผู้คนก็ห้อมล้อมพระเยซูมากเขาก็เคยได้ยินชื่อเสียงของพระเยซูมานานก็อยากจะรู้จักพระเยซูมากก็เลยต้องปีนขึ้นไปนะครับ แต่สิ่งที่น่าแปลกคืออะไรรู้ไหมครับ พอ ฝูงชนไปกับพระเยซูเสร็จ แล้วพระเยซูก็ แหงนพระพักตร์ขึ้น แล้วก็เรียกชื่อของเขาศักเคียส คือ ในช่วงปีที่ผ่านมานะครับผมเชื่อว่าในประเทศไทยไม่มีใครไม่รู้จัก พี่ตูนบอดี้สแลมใช่ไหมครับ โอ้ยเขาก็เหมือนกับพระเยซูตอนนั้นเลยคือคนนิยมชมชอบมากไปไหนนะจะต้องโอ้โหต้องไปเจอพี่ตูนให้ได้อะเพราะว่าพี่ตูนวิ่งหลายจังหวัดเหลือเกินนะครับถ้าเป็นไปได้นะครับถ้าเขามาวิ่งแถวบ้านผมเนี่ยผมก็อยากจะปีนขึ้นไปหรือว่าขึ้นไปบนชั้น2เพื่อจะดูเหมือนกันว่าพี่ตูนเนี่ยนะเฮ้ยเราเห็นในหนังนะแล้วเขาก็เป็นนักดนตรีเขาเป็นนักร้องแล้วเขาก็ทำสิ่งดีๆให้กับโรงพยาบาลเพราะนั้นโอ้โหเขาเป็นคนที่น่าปลื้มใจมากๆนะครับแล้วก็เป็นคนที่ช่วยเหลือสังคมได้อย่างมากๆ เพราะฉะนั้นไม่แปลกครับ ใครๆก็รู้จักพี่ตูน แต่ถามหน่อยครับถ้าเกิดพี่ตูนวิ่งมาเสร็จ แล้วพี่ตูน เงยหน้าขึ้นมาแล้วก็บอกว่าคุณบุญทรง อันนี้แปลกครับ เพราะอะไรครับการที่ผมรู้จักคุณตูนเนี่ย ไม่แปลกหรอกเพราะเขาเป็นคนโด่งดัง ใครๆก็รู้จักเขาแต่การที่คุณตูนไม่รู้จักผมแล้วสามารถเรียกชื่อผมได้เนี่ย อันนี้แปลกครับ เพราะจริงๆแล้วสังเกตไหมว่า พระเยซูไม่น่าเจอ ศักเคียสมาก่อนศักเคียสก็ไม่เคยเจอพระเยซูมาก่อนแต่ทันทีที่ศักเคียสปีนขึ้นไปบนต้นไม้แล้วพระเยซูเรียกชื่อศักเคียสได้ จึงมีนัยสำคัญมากครับ เพราะมนุษย์ทำสิ่งนี้ไม่ได้ เฉพาะพระเจ้าเท่านั้นที่สามารถทำสิ่งนี้ได้ นะครับทำไมผมเชื่ออย่างนั้นเพราะว่าในพระคัมภีร์มี หลายบทหลายตอนนะครับที่สนับสนุนว่าพระเจ้าเนี่ยทรงสัพพัญญูทรงรู้ทุกอย่าง ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ใน พระธรรมสดุดีบทที่139ข้อ4นะครับได้กล่าวไว้ว่า ข้าแต่พระยาเวห์ แม้ก่อนที่ลิ้นของข้าพระองค์จะพูด พระองค์ก็ทรงทราบความเสียหมดแล้ว ไม่น่าเชื่อนะครับ ก่อนที่เราจะพูดเนี่ยพระองค์ก็รู้แล้วว่าเราจะพูดอะไรนั่นแสดงว่าพระองค์สัพพัญญู อันที่สองนะครับในอิสยาห์บทที่45ข้อ4ได้กล่าวไว้ว่า เราจึงเรียกเจ้าตามชื่อของเจ้า เรา ให้นามสกุลเจ้าแม้เจ้าไม่รู้จักเรา นี่แหละครับคือความสัพพัญญูของพระเจ้า และชัดเจนครับการที่พระเยซูรู้จักชื่อของศักเคียสทั้งที่เขาสองคนไม่เคยเจอมาก่อน เป็นการยืนยันว่าพระเยซูเป็นพระบุตรของพระเจ้าครับพระองค์ถึงทำสิ่งนั้นได้ คราวนี้ประเด็นละที่น่าสำคัญก็คือ ทำไมพระเยซู ถึงเริ่มต้นการสนทนาด้วยการเรียกชื่อของเขา นะครับ ก็เลยก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นนะครับขอถามนิดนึงครับ ชื่อ คนไทยนะครับ ถ้าให้คุณคิดนิดนึงว่า ชื่ออะไรเป็นชื่อที่นิยมมากที่สุดในประเทศไทย ผมว่าทุกคนตอบได้เนาะนะครับชื่อแรกเลยนะครับไปค้นในทะเบียนราษฎรมา มี 240,000 คนนะครับที่ชื่อนี้ก็คืออันดับหนึ่ง มิสเตอร์สมชายครับ นะสมชายเนาะเป็นผู้ชายเนี่ยมันต้องสมชาย เป็นจริงนะครับไม่ใช่แต๋วตุ๊ดใดๆ หรือตั้งเป็นสมหญิงใช่ไหมก็หมายความเป็นผู้หญิงจริงๆชื่อที่สองครับ คนนิยมมากถึง 230,000 คนก็คือติ้ง สมศักดิ์ครับ คำว่าสมศักดิ์หมายความว่ามีศักดิ์ศรีสมกับที่คนคนนั้นเป็นชื่อที่มีความหมายดีไหมครับดีมากถัดมาครับ 210,000 คนก็คือ ชื่อสมพร พรเนี่ยใครๆก็อยากได้เนอะแล้วอยากให้สมดังหวังดังพรนั้นที่ควรจะได้เพราะฉะนั้นก็เป็นชื่อที่ดีมากเลยและสุดท้ายนะครับอันดับ4จริงๆมีเยอะนะครับแต่ขอแค่4อันดับ อันดับ4ชื่อที่นิยมมากที่สุดก็คือ 170,000 คน ชื่อนายสมบูรณ์ครับ ใครๆก็อยากจะมีทุกอย่างสมบูรณ์และก็ดีเพียบพร้อม เพราะฉะนั้นนะครับผมกำลังจะสื่อว่าชื่อทุกคนเนี่ยเป็นชื่อที่ดีและมีความหมายทั้งนั้นแหละลองมานั่งไล่ถามแต่ละคนสิครับถึงแม้ว่าบางคนอาจจะไม่รู้เนาะแต่จริงๆพ่อแม่ตั้งเขาขึ้นมาเนี่ย มีความหมายและเป็นสิ่งที่ดีแล้วจริงๆในพระธรรมอิสยาห์ที่เมื่อกี้ผมอ้างอิงนะครับก็หมายความว่า แม้แต่นามสกุลและชื่อของเรา พระองค์ก็รู้ก่อนหน้าที่เราจะเกิดแล้ว นั่นคือความสัพพัญญูของพระเจ้าจริงๆครับคราวนี้มาเช็คนิดนึงครับคิดว่าศักเคียสแปลว่าอะไรครับ ทำไมการตรัสเรียกชื่อศักเคียสถึงได้สำคัญมาก เนื่องจากคำว่าศักเคียสนะครับแปลว่าผู้ชอบธรรม ซึ่งตรงกันข้ามกับชีวิตเขา ในณปัจจุบันสิ้นดีเลย นึกออกไหมครับเวลาเราไม่ชอบใครเนี่ยเรามักจะไม่เรียกชื่อเขาโดยตรงเพราะว่าชื่อแต่ละคนเนี่ยเป็นความหมายที่ดีแต่พอเราเกลียดใครบางคนเหมือนอย่างเช่นพวกนักการเมืองที่คอร์รัปชันมากๆเขาก็จะเรียกเป็นฉายาแทนนะครับเรียกอ้ายนู่นอ้ายนี่กันไปหมดยกตัวอย่างง่ายๆศักเคียสเนี่ยเป็นคนลักษณะเตี้ยๆใช่ไหมครับแล้วก็ในเมื่อมีกินก็ต้องอ้วนๆก็ต้องเรียกว่าอ้ายอ้วนเตี้ย ศักเคียสเนี่ยเอาเงินของยิวไปให้จักรวรรดิโรมเพราะฉะนั้น ก็จะถูกเรียกว่าไอ้ขายชาติใช่ไหมครับหรือบางทีก็คือการที่เขาโกง ค่าตงเยอะๆเนี่ย คนก็ต้องบอกว่าไอ้หน้าเลือดอะไรประมาณนี้ครับไม่อยากจะพูดมากเพราะว่ายิ่งพูดเดี๋ยวมันจะยิ่งเหมือนกับพูดคำไม่สุภาพมากขึ้น เอาเป็นว่า ไม่มีใครเรียกชื่อจริงของเขา มานานมากแล้ว แต่ทันทีที่พระเยซูทรงเรียกชื่อของเขา มันจึงมีนัยสำคัญสูงครับ ว่า นายชอบธรรม มันเกิดการรีไวล์ชีวิตครับเหมือนเคยดูในหนังใช่ไหมครับที่เริ่มต้นตั้งแต่โอ้โห นี่เลยครับตั้งแต่แก่แต่งงานกลับมาสมัยวัยรุ่นย้อนกลับมาเป็นสมัยเรียนกลับมาสมัยประถมกับสมัยเด็กจนท้ายสุดกลับไปเป็นตอนสมัยแรกเกิด เฮ้ย ผมชื่อชอบธรรม ผมไม่ใช่ชื่อนายช่อโกง ผมไม่ได้เป็นคนที่ชื่อ ไอ้อ้วนเตี้ยผมไม่ได้เป็นชื่ออะไรแบบนั้นจริงๆแล้วผมไม่ได้เป็นแบบนั้น แต่พระเยซูเท่านั้นแหละครับที่รู้ว่าจริงๆแล้วเขาคือนายชอบธรรม มันการวิ่งกลับไปหาตัวตนที่แท้จริงของเขาว่าเขาถูกสร้างมาจากพ่อแม่ที่เรียกชื่อเขาเป็นชื่อที่มีความหมายและเป็นชื่อที่ถูกต้องแต่ว่าปัจจุบันนี้ชีวิตเขาถูกแปรเปลี่ยนไปเป็นอะไรก็ไม่รู้และวันนี้แหละทันทีที่พระเยซูเรียกเขาว่านายชอบธรรมเท่านั้นแหละครับ เราจึงอนุมานได้ว่าเขากลับใจตั้งแต่คำแรกที่พระเยซูเรียกชื่อเขา ขอบคุณพระเจ้าครับบ่งบอกอะไรให้เรารู้ไหมครับเรื่องนี้พระเยซูเข้าไปถึงชีวิตจริงๆภายในของเขา ว่าพระเจ้าสร้างเขานั้นมีคุณค่า มีความชอบธรรม แต่เพราะบางอย่างเกิดขึ้นในชีวิตของเขา มันจึงทำให้เขาไม่ได้เป็นในสิ่งที่เขาควรจะเป็น คุณค่าของชีวิตเขาหายไป เอาเงินเข้ามาแทนที่ซึ่งเงินสกปรกเหล่านั้นไม่มีคุณค่าอะไรเลย เทียบกับการที่เขาได้กลับไปเป็นตัวตนจริงๆที่พระเจ้าสร้างเขาขึ้นมาขอบคุณพระเจ้าครับหวังว่าเราทุกคนนะครับมีชื่อที่ดีเราก็จะได้มีโอกาสกลับไปมีคุณค่าเหมือนอย่างที่พระเจ้าสร้างเรา จากนั้นศักเคียสตอบสนองยังไงบ้างครับพระเยซูบอกว่าพระองค์จะทรงพักอยู่กับเขา เขาก็ดีใจแล้วก็ลงมาต้อนรับพระเยซูแล้วสิ่งที่มากกว่านั้นครับเขาบอกกับพระเยซูว่าเขายืนขึ้นนะครับ แล้วก็ทูลองค์พระผู้เป็นเจ้าว่าองค์พระผู้เป็นเจ้า ทรัพย์สิ่งของของข้าพระองค์ข้าพระองค์ยอมให้คนยากจนครึ่งหนึ่ง แล้วถ้าข้าพระองค์โกงใครเขามาจะยอมคืนให้ทั้งหมด4เท่าอาชีพเขาครับเก็บตง เพราะฉะนั้นโอกาสโกงสูงมาก ยืมใครมาเนี่ยแทบไม่มีหรอกแต่โกงคนเนี่ยมหาศาลครับ แล้วคิดดูครับการยอมจ่ายคืน4เท่าจากสิ่งที่ตัวเองโกงนั้นหมายความว่าไงรู้ไหมครับหมดตัวเขาล้มละลายเขายอมล้มละลาย มีเงินล้นฟ้าเขาไม่ได้หมายความว่าเขาจะมีความสุขต่อให้เขาไม่มีอะไรเลยแต่เขารู้จักองค์พระเยซูคริสต์ พระบุตรของพระเจ้าที่แท้จริงมันมีคุณค่ามากกว่าสิ่งที่เขาใฝ่หามาทั้งชีวิตครับ ขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าที่เขาได้ค้นพบ ความจริงของชีวิตแล้ว หวังว่าพี่น้องจะได้มีโอกาสเจอความจริงของชีวิตเช่นกันนะครับ ในตอนท้ายนะครับพระเยซูตรัสในข้อที่9ว่า วันนี้ความรอดมาถึงบ้านนี้แล้วเพราะคนนี้เป็นลูกของอับราฮัมด้วย คำว่า คนนี้เป็นลูกของอับราฮัมด้วยเนี่ยเป็นการเยียวยารักษาบาดแผลที่ลึกในใจ ของศักเคียสครับ อย่าลืมนะครับเขาเอาเงินของคนยิวอิสราเอลไปให้จักรวรรดิโรมเพราะฉะนั้นคนจะตราหน้าเขาว่าเป็นคนขายชาติไม่สมควรแม้แต่จะได้ชื่อว่าเป็นคนอิสราเอลอับราฮัมเนี่ยเป็นต้นตระกูลของอิสราเอลครับการที่พระเยซูยอมรับเขานั้นจึงเป็นการรักษาบาดแผลที่ลึกอยู่ข้างใน ผมไม่รู้หรอกครับว่าพี่น้องมีบาดแผลอะไรอยู่แต่ผมรู้แน่ๆว่าพระเยซูคริสต์ รักษาได้ มาหาพระองค์นะครับ